ผมเชื่อว่าแมตช์นี้ผมต้องชนะเว้ย ผมเชื่อว่าแมตช์นี้ผมต้องชนะ ผมเลือกตัวมาดี มีฮอกอายอีกแล้ว ผมมั่นใจเลยว่าด้านล่างนี้ต้องเจอน้องฮอกอายแน่นอน ต้องเจอคลินกับกรูทนี่แหละ เดี๋ยวนะเดดพูลเล่นเลนบนไม่ใช่เหรอ แล้วอาย เดี๋ยวกรูทมึงเล่นเลนล่างไม่ใช่เหรอ มึงไปอะไรเลนบนอ่ะเฮ้ย นั่นไงมีฮอกอายจริงด้วย ไม่เป็นไรครับ ถือว่าให้เดดพูล เดี๋ยวชาร์จ skill ก่อน ปั๊บปั๊บ ปั๊บ อย่าตีผม กลับก่อนเดี๋ยวตาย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 เฮ้ยได้อยู่นะน่าจะได้อยู่แมตช์นี้น่าจะได้อยู่ Let's go ปั๊บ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  ติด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  มันขังมันขังมันขังเวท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 อ้าวอ้าวคลินคลินคลินหาเรื่องเจ็บตัวคลินคลิน คลิน คลินอ้าวคลินหนีทันโอ เกือบครับเมื่อกี้ เข้าแล้วก็เข้าต่อครับ เฮ้ยกรูดมา แอบดักแป๊บนึงแอบดักก่อน เวทเลือดมันเต็มอะเวท ไม่เป็นไรใกล้แล้วฮะเลือดใกล้มาแล้วขอก่อนขอก่อน ขอบคุณครับ มีให้ด้วยนะ ใจเย็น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 น้องโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
Spidey sense is tingling. Be careful.
เออ Spidey Sense มีประโยชน์นะเนี่ย เออเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะโอ้ kill แรกของทีม Amazing guys Oh my god เฮ้ย ชื่ออะไรวะลืม เฮ้ยโอ้โหตัวนี้ถึกอยู่ตัวนี้ถึกอยู่ถึกอยู่ถึกอยู่นะนายถึกอยู่นะนายถึกอยู่นะนาย
The good guy.
ถึกอยู่นะนายถึกอยู่ถึกอยู่ ถึกอยู่เอ้าเฮ้ยแหลกแหลกแหลก ping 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 เฮ้ย ping แต่ได้นะ ping แต่ได้โอ้โห มาแล้วมาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้ว เรามาช่วยแล้ว เหมือนจะไม่มีประโยชน์ เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเฮ้ยกดผิด skill เติมผิด skill เวแล้ว ไม่เป็นไรครับเริ่มต้นใหม่กันเริ่มต้นใหม่
You ready to tangle with Spider-Man?
เทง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  เทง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 โอ้กรูดเลือดอืดว่ะเฮ้ยกรูดใจเย็นกรูดเออทำไมทำกับเราแบบนี้ล่ะกรูด บวกกันใหญ่เลย อุ้ยติดติดโทษโทษ เคยแอบตุยโดนตุยหลังเปล่า มาแล้วนะอุ้ยอุ้ยกรูดกรูดเอ้ยฮอกไอฮอกไอฮอกไอเฮ้ยกรูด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 
Really happy.
ใหญ่ไม่แรงพอ เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงกลางนู้นรู้สึกว่าอยากไปจังเลยขอไปตรงกลางหน่อยนะเออขอบคุณมากครับ เออ เออเฮ้ยตกกระจายเบิดเลย เหมือนเป็นความคิดที่ฉลาดมากเนาะ
Spidey sense is tingling.
ไม่เข้าคนเดียว
Be careful.
เข้าไม่ได้ครับผมเดี๋ยวโดนอ้าวเห็นเลยเห็นเฉยเอ้าว้าวด้วยถอยก่อนถอยก่อนเราสู้ไม่ได้เราสู้ไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยอย่าเล็งเราสิระเบิด เฮ้ยได้เอ้ยไข่ตัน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  ไข่ตันไข่ตันไข่ตันโอ้ยอะไรเนี่ย support อย่างดีครับผม ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยอย่าจะตายจะตายเนี่ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
We're good.
ไม่ให้กลับ <laughs> เห็นทีนี้เอาใหญ่เลยตู นั่นรอบเข้าครับจังหวะนี้โอ้โหสุดเอ้าโดนกรูดดึงครับจังหวะนี้โอ้โหแต่ฮอกจะตายแล้ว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  ฮอกตายแล้วครับจังหวะนี้เหลือกรูดตัวเดียวครับกรูดกำลังตีกับเวสอยู่เราต้องไปช่วยเวสนะครับจังหวะนี้สไปดี้กับเดดพูลเกิดมาคู่กัน เราต้อง ช่วยเวส
An enemy turret has
อ้าวเฮ้ยลืมมันก็ป้อมมันจะ เกือบออกไม่ได้เฮ้ยอะไรเหรอกรูด ไม่กล้าเข้า อย่าใช้ skill เพื่อนอย่าเพิ่งใช้ skill เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเข้าได้ไหมเนี่ยโอ๊ยเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้ ได้โอเคโอเคอยากไปตรงกลางอ่ะอยากไปมากเลยอยากไปมากแต่ไปคนเดียวกลัวตาย
An enemy turret has been destroyed.
ไม่ตายแน่ๆบอกก่อนเลยไม่ตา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 ยเฮ้ยเฮ้ยตันแต่ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยใครแย่งคิวใคร ลาดนั่นเวทนายลาดเราอ่ะเวท เฮ้ยโอ้ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นแม่ใจเย็นแม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยโอเคโอเคมีเพื่อนแล้วมีเพื่อนแล้วผมกล้าแล้วตอนนี้มีเพื่อนมีเพื่อนโอเคมีเพื่อนมีเพื่อนผมกล้ามีเพื่อนผมกล้ามีเพื่อนผมกล้าผมกล้าผมขอคิวขอคิวไอ้ไม่ได้โอ้ใครลาดตัว
Got each other's backs.
เจ้าลาดคาชิมิ นี่ครับไอ้นี่ทันก็ได้ อุ้ยแต่ไอ้นี่มันอันนี้มันเอ้ยเดี๋ยวมันตัน เฮ้ยโอ้มันหนีทันโอ้ตายแล้ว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  ถ้ามันเห็นผมนี่คือตาดีมากเลยนะ
Incredible.
โอ้มันเห็นด้วย
Whoa, now things are really happening.
ไป ชมทีนี้ให้ใหญ่เลยเฮ้ยเดี๋ยวเราจะไม่ยอมตายเป็นครั้งที่สองครับเราจะไม่ยอมตายเป็นครั้งที่สองกลับบ้านกันดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวตายแน่ โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Spidey sense is tingling.
ไม่เป็นไรเราขอเติมเวลตรงนี้ก่อน skill 3มาที่หลัง มันไม่ค่อยตันกันไอ้พวกนี้ ไม่ค่อยตันกันไม่ค่อยตันกันไม่ค่อยตันโอเคได้แล้ว
Amazing.
Amazing Amazing Amazing
Remember, we're the good guys.
อยากไปจังเลยอยากไปแล้วอยากไปแล้ว อยากไปตีพวกนั้น 1 2กระโดดเข้าป๊าบตีอ้าวเฮ้ยตันเฉยเลย
An enemy turret has been destroyed.
You're in a sticky. We've got each other's backs. We're good.
Rampage. Nice assist.
เอ้ย
You ready to tangle with Spider-Man?
เอ้ยใครรัดเอาวะใครเอ้ย เอ้ยขอบคุณครับ thank you thank you อะไรจ้าอะไร อะไร อย่านะอย่าแม้แต่จะคิดผมไม่อยากค่อยไม่ค่อยเข้าไม่อยากเข้าเท่าไหร่พูดผิด
Been destroyed.
ถอยก่อนถอยก่อนแค่เวล14ก็เฟียวได้บอกเลย ไหนดูสิ
Double KO.
เขากำลังเข้ากันครับ
Legendary.
รัดนิจารี
Double KO.
รี
Legendary.
ศัตรูยอมแพ้แล้วอะไรกัน กำลังจะได้อีกหนึ่งคิวฮอกอายกำลังจะได้อีกหนึ่งคิว